สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาบอกวิธีการทำ โอริโอปั่นนะครับ ชงน้ำนะครับโอริโอปั่น ที่เห็นใส่ไปเมื่อกี้นะครับ เป็นผงนมสดครับ ใส่ 2 ช้อนตวงนะครับ เติมน้ำร้อนลงไปครับ 100 ml ครับ ต่อไปคนให้เข้ากันนะครับ ให้นมแตกนะครับ ให้นมละลายนะครับ ดูกันไปยาวๆเลยนะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรร้านนะครับทำขายได้เลยครับทำกินเองก็ได้ครับทำขายก็ปังแน่นอนครับ อร่อยแน่นอนครับที่ใส่ไปลงไปเมื่อกี้นะครับ เป็นนมข้นจืดนะครับ 30 ml ครับ ต่อไปใส่นมข้นหวานเข้าไปครับ 60 ml นะครับ 1 แก้วตวงพอดีครับ ต่อไปคนให้เข้ากันนะครับ นี่เป็นสูตรโอริโอปั่นนะครับ นี่นะครับ ต่อไปใส่น้ำแข็งครับ ที่ร้านเราจะใช้เป็นหลอดเล็กนะครับ ใส่น้ำที่เราชงไว้ลงไปเลยครับ ปั่นเลยครับ นี่นะครับ ปั่นละเอียดแล้วนะครับ ใส่โอริโอไป2ชิ้นนะครับ ใส่2ชิ้นแล้วก็ปั่นแค่ ประมาณ5วิพอครับ เดี๋ยวมันจะ ละเอียดเกินแล้วก็ไม่อร่อยนะครับ นี่ราดแต่ง ขอบแก้วสักหน่อยนะครับ เทเลยครับ สูตรนี้รับรองอร่อยแน่นอนครับ เป็นสูตรที่ร้านทำขายเลยนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆอยากได้พูนๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นน้ำแข็งหลอดเล็กนะครับ ให้ตักเต็มๆ1แก้ว แล้วก็ เอาตักมาเติมอีกสัก เศษ1/3ของแก้วอีกนะครับ ก็จะได้ น้ำประมาณนี้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆใส่น้ำแข็งแค่1แก้วนะครับ มันจะไม่ได้พูนอย่างนี้นะครับเหลือโอริโออีกชิ้นหนึ่งเอามาท็อปข้างบนแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นน้ำแข็งบดก็จะใส่1แก้วได้ก็จะพอดีนะครับ แต่นี่เราใช้แบบหลอดเล็กนะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับ น่าทานไหมครับ นี่ แบบนี้เลยครับ ใส่ถุงพร้อมเสิร์ฟครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อนๆอยากได้เมนูไหนอีกคอมเมนต์มาบอกได้เลยครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับ